ข้อเสียของไรเดอร์คือไม่มีอะไรรับรองชีวิตเรา เคยทำเป็นพนักงานบริษัทครับ วิ่งส่งเอกสารส่งของอยู่นะครับพอมีแอปพลิเคชันนี้เกิดขึ้นมาเราก็เห็นเป็นทางเลือกก็เอามาทำหลังเลิกงานเพื่อเป็นรายได้เสริมของเราครับ ผมจะทำส่งอาหารเฉพาะกลางคืนกลางวันก็เล็กๆน้อยๆประมาณนี้ส่วนมากผมรับส่งคนมากกว่าส่วนใหญ่2แอปเพราะว่าการเวลางานเงียบแต่บางคนเขาก็อยู่วิ่งแอปเดียวนะบางคนก็ถ้าเป็น food เนี่ยแบบพี่ไรเดอร์เนี่ยที่เป็น food พวกนี้เขาจะไม่วิ่งแอปอื่นเลย เพราะว่าเขาถนัดส่งอาหารส่วนผมเนี่ยจะส่งคนผมก็เลยต้องมี2แอปเศรษฐกิจอย่างเงี้ย อันไหนมีโปรลดลูกค้าก็ใช้อันนั้นมันไม่อยู่ที่เรามันอยู่ที่ลูกค้ามากกว่า ไม่เป็นเวลาครับบางทีผมก็ออก ตี 5บางทีก็6 โมงเช้าจะเลิกก็ประมาณ 2-3 ทุ่มบางทีวิ่งยาวถึงเช้าเลยก็มี แต่คนส่วนใหญ่จะวิ่งกันประมาณออกประมาณตี 5:30แล้วก็ถึงประมาณ2 ทุ่มคนก็จะเลิกวิ่งละก็จะเข้าบ้านตอนพักเที่ยงนะครับส่วนใหญ่ไรเดอร์จะไม่ค่อยได้พักกินข้าวครับจะได้กินก็คือรอคิวนานแบบร้านดังๆอย่างเงี้ยรอคิว2 ชั่วโมงเงี้ยเขาก็ไปหาซื้อร้านข้างหรือแบบผม ก็จะกินบนรถเลยซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรข้างทางแล้วก็แขวนไว้หน้ารถแล้วก็กินเลยแบบนั้นมากกว่าครับ ข้อเสียของไรเดอร์คือไม่มีอะไรรับรองชีวิตเราส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุสำหรับฟู้ดคือทำรอบต้องเร็วแล้วอีกอย่างคุณต้องเข้าใจว่าได้เงินน้อยถ้าคุณยิ่งช้าคุณก็ได้วันนี้คุณก็ได้รายได้น้อย รอบละ30 บาทอ่ะ40 บาทที่คุณเห็นอ่ะ รอ2 ชั่วโมงโอ้โห2 ชั่วโมงชั่วโมงกว่าละได้40 บาทก็ต้องรีบไปส่งให้ลูกค้า มันถึงเกิดอุบัติเหตุ รถชนรถคว่ำเสียชีวิตเห็นมีประกันอุบัติเหตุมีประกันให้แต่จริงๆแล้วคือมาโชว์เฉยๆแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย20 เคสจะผ่านสักเคสหนึ่งที่บริษัทช่วย ไม่ว่าจะมีเรื่องชกต่อยตีกันหรืออะไรต่างๆบริษัทไม่ได้ support เรื่องนี้เคสหนึ่งไม่มีงานแต่เปิด on อยู่ on งานอยู่เกิดอุบัติเหตุ ชนตุ้มก็ไม่ได้ช่วยอะไร ตอนนี้เราถึงเรียกร้องว่าคุณน่าจะช่วย support เวลาเราวิ่งงานอย่างเงี้ย ตรงนี้แหละครับที่เราต้องการแค่นั้นเอง มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยนะครับคุณดูเลยครับต้องมารองรับอารมณ์ลูกค้าทำไมช้าทำไมอาหารเละ มันไม่ใช่อาชีพที่สบายแต่ เนี่ย40 กว่าแล้วผมตกงานเนี้ยไม่มีรายได้ที่บริษัทไหนจะรับผมคนอายุ40งาน ก็ขับไปเรื่อยๆครับจนไม่ไหวอ่ะไม่อยากเป็นภาระใครอยากจะเป็นยังไงก็ได้ครับ